เออ เออ จะแน่นสักเท่าไหร่เชียว โอ้ถ่ายคลิปไว้แล้วแล้วปิดแล้วปิดอินเสิร์ตก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ฮะ
ติดลิขสิทธิ์เลยได้ยินเสียงมั้ย
อ๋อมันติดขนาดนั้นหรอ
อันนี้กากบาทมันเท่ากันไหมเนี่ย
เหลีย
ฮะ
ฮะ
เท่ากับของกระบะไหมเนี่ย
เอา
ขนาดผมใส่เสียงฟากยังติดลิขสิทธิ์ตัวเองเลยเอาอะไรมากไป
ก็อย่าไป เฮ็ดลิขสิทธิ์นี่ล่ะ
ต้องเขียนว่าติดลิขสิทธิ์ มีลิขสิทธิ์ งง ไอ้ เออจะแน่นสักแค่ไหนเชียว
โอ้ไม่ออกแล้ว มัว
พี่เอาขวดใหม่
แปลไม่ได้ มีแต่หลุด
ไม่ใช่ตัวเขาตัว
มันต้อง ต้องออกไปทางเก่าเด้
อ๋อ มันอัดไม่ได้เหรอพี่แสบ
บอก
จะไปเอายังไงอะ แทงยาว
มันก็ถอดนี่ไงนี่มาจับช่วยกันดิ
มันบดเรียบ
โอ้
เนี่ยบาร์มันน่ะมันบดเรียบ เอาแล้วก็มาแล้ว
จระบีมันแห้งหมดแล้วว่ะ
อย่าว่ามันแห้งเดี๋ยวมันหายด้วย
เนื้อมันแตก
<laughs> หายไป
แตกแล้ว
โอ้เกือบจะหลุดออกแล้วเนี่ย
ข่าวไกลๆนี่หลุดแล้วนั่น
เกือบจะหลุดออกแล้วเนี่ย อีกน้อยเดียวเออมันติดอะไรเนี่ย
แล้วมันแตกแล้วว่ะตรงเนี้ย
อืม
แตกสองข้างสองลูกเดี๋ยวเก็บไว้อีกสองลูก
อันนี้เราใช้สูตรไหนวันนั้น เอาเมื่อกี้เราใช้สูตรไหนวันนั้นนะ
กระตอกนี่แหละ
ไม้สองอันใช่ไหม
เอาไม้มาลองอีก
แล้วใครมันส้นหน่อยนึงมันทับบาร์หน่อย
อ่า
มันมัน แตกออก
เออชู
ไหนสั่นมือวะ เอาแบบนี้ให้เนี่ยขยับก่อน
เออ เออไปหมดแล้วหูนี่
ไหน
หุบข้าวสิมันจะแตกแล้วไหม
เอา ไอ้
หุบข้าวอีก
เข้าอีก
มันกระดิกได้อะไม้
เข้าอีกมันจะบัดหน่อย
ทำยังไงก็ได้อย่าอย่ามันโดนมือก็พอ
ต้องให้ต้องให้มันเกย มันเกยนี่นะอ่ะ
อ่า โอ
บอกแล้
โอ้
้ยทำเยียดอย่าง
วไม่ลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องตั้งที่
โอ้
มันต้องตั้งบางทีมันต้องชิดกันอันนี้
ชิดก่อนก็ได้ให้มันลงแล้วค่อยนะ
เอ๊ะแบบนี้อ่ะมันออกมาสิ ออกมาสิ
เอามึงที่จับตรงไหน
เอาสิอ่ะ
อ่ะ
อ่ะให้มันอยู่เหลี่ยมสิอ่ะ อยู่สามเหลี่ยม เอาบาร์นี่ให้มันขึ้นหน่อยนึงให้มันขึ้นทางละหน่อยฝั่งนี้หน่อยนึง
โอ้มันตรงนี้มันโดนสีนั่นยังเห็นไหม
เดี๋ยวห่างออกได้เอาหัวออกไปเด้ออย่าหัวเข้ามาเด้
แตกแล้วรู้แล้ว
ออกยัง แบบ
เนี่ยมันโดนสีสีแหละตรงเนี้ยมันจะเป็นอะไรไหม
แบบนี้ นี่เป็นไรแบบ
ใส่ของใหม่ไป
นี่ตามสภาพ
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่จับข้างบนแล้ว มันก็หนีบมือดิ อะไรของพี่วะเนี่ย ใครเขาจะไปกล้าจับ
เขามีนาทีตอบนะ
ร้อนไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าเบอร์อะไรเนี่ยมองไม่เห็นเลย
ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวจัดส่งใหม่กัน มันแลนใหม่มันแลนใหม่มันแลน
เอามินหน่อยนึงก็ได้สินะ
จะลวงใส่มือเลยเนาะ
มั่นใจนะมั่นใจฝีมือเนี่ย
เอาทีละเอาเลย กูบอกว่ารับใหม่มาดันไปอ่ะ
เอาสิก็ได้อะ
เอา
นั่นแหละเออ
เอาใหม่มาดันไปก็บอกกันเนาะ
ว่า ว่ามันออกแล้วก็สิออกง่ายเยอะเลย
เอา ออกง่ายเลย อื้อหือง่ายก็ง่าย ง่ายก็ง่ายเอา เอา
ตกแล้วเนี่ย ตกแล้ว
อีกหน่อยนึง
อืม
ได้ไหม
มันลอยว่ะ ออกออกแล้วออกแล้วอ่า
เขาคือเก่าเลยคุณน้อง คือเขาคือเก่าเลยคุณน้อง
หนีบออกก็ไม่หนีบออก
คุณน้อง
หืม
จับอีกเขาไปคือเก่า
บอก
ไหน
โอ้ลุก
ยังบอกออก
ขอเอาขอทาง
โอ้มันติดอันนี้
ผิดอ่ะ
อันนี้คือความเสียหาย
วันนี้ของเขา
อันนี้แบง เอาแบงไม่เป็นไรตามสภาพ
จะเปลี่ยนยัง
เป็นลูกปืนมัน
นี่มึงใส่ได้บ่
บอมันสุด
มันแตกแล้ว
อันนี้ดิ อันนี้บอแบงแบงแค่ตรงนี้อืม
อันนี้มันแตกกันเหรอเนี่ยนะ
อืม
ใช่ไหม
เอาเอาอะไรมาถ่ายรูปวัดดู
ใส่เป็นปืนอะไรเนี่ย
ลูกปืนอยู่ข้างใน
นี่นะลูกปืน
ปืนยาว
อยู่ข้างใน
ลูกน้อยๆยาวๆ
เอออันนั้นหายหมดแล้วเหลือแค่สองตัวนะลูกปืน
นี่
นี่ไงเขาเรียกลูกปืน
อ๋อต้องใส่ปลอกเข้าไปก่อนแล้วก็อ๋อลูกปืนตัวยาวอ่ะ
เนี่ยมันเรียงกันเนี่ย เล็กๆยาวๆน่ะเออ
จับยังไง
อันนี้ใส่ได้ตอกคนเดียวก็
อ๋ออ๋อคนนี้โอ้มันอย่างว่าเนาะเข้าง่ายอยู่
ตอกเอาออกยากแต่ตอนใส่อะง่ายอยู่
อ๋อ อัดเข้าอย่างเดียว
ใช่
ต่อ
ตอนเอาออกนะ
ตอนเอาออกอะยากเพราะว่ามันมีไอ้นี่เออ
ตั้งยากอันนี้มันต้องตอก
มีสนงสนิมหมดเลย
ทุกคันนะกระบะก็เป็นอย่างนี้แหละ
มีสนงสนิม
กระบะก็ตอกยาก
อืม เป็นเรื่องปกติสปอนเข้าได้สปอนเข้าได้ยี่ห้อไหน หาสปอนนะแม่ตัว มาเฮ็ดบ่เอาสปอนมันบ่ได้เด้
เดี๋ยวก็มาเอง
เนี่ยผมหาสปอนอยู่เลยไทมิ่งยี่ห้อไหนว่าจะทนแสนโล
อืม
ลวง เงาเลย
ทนแสนโลเลยนะ
มันเลย
ยังใช้โซ่แทนนะโซ่เนี่ย
โอ้ทัมมิ่งก็แสนโลเหมือนกัน
ทนแสนโล
หาสปอนอยู่เนี่ยทัมมิ่ง ยี่ห้อไหน มาเลย
เดี๋ยวนะ
เอาใส่ตัวล็อกดิ
เดี๋ยวดี เดี๋ยวเราขั้นตอนสุดท้าย
ใส่ผิดทาง
มาไปเดี๋ยว
เรียบร้อย จบเลย
ตั้งทุบออกอีกว่าจะออกเอเชียอีก
ลูกบอก ลองขั้นตอนสุดท้ายเรียบร้อย ผิดทาง ดูแล้วยังไม่ได้ตอกเลย
มันโดนอันนี้เด้ มันโดนกระแทกมันเลยหลวม
ก็ได้รวมว่าไปตัวยักบาท
ห้าร้อย
เท่านี้
อืม
แพงนะ ยังว่าเฮ็ดเองบ่ได้
อีกเพื่อนหนึ่งหลายแต่รับนี้นี่ ถ้าคิด
สี่สี่ตลับมัน
แม่
ซ้ำนั่น โอ้ฟังนี่ลงแล้วท่านได้ตอบอยู่ อ่ามันสิลูกปืนเฮ็ดไว้เพื่อหยังเพื่อมันดิ้นซื่อๆเนี่ย
แม่
เราก็นึกว่าทำไว้ทำไม
ก็เวลามันหมุนมันโยก นี่กูสิถอดน็อตออกได้ดิ เดี๋ยวนะ
ได้ไหม
แน่น ต้องทำไมมันตกกระดาษเสร็จแล้วฝั่งนู้น เอา ไหนเอาลงหน่อย
จระบีทะลักออก โอ้ยลงเยอะแล้ว ลงเยอะเลย
ไม่เยอะยังไม่เจอเลย ยังไม่เจอเลย โอ้ตอกอย่างเดียววันเนี้ย ตอกอย่างเดียวไม่ดูข้างบนเลยอ่ะ
มันเด้งออกอ่ะมันตอกเมื่อกี้
จระบี
เนี่ยมันเด้งออกเนี่ยเห็นไหม
ไม่จะดูเลย มันมีอากาศข้างใน อัดลงไปอีก
มันเด้งออกอ่ะ นะ
อืม
เป็นโดนมันก็เด้งออก
ไหนวะ โอ้ มันกระเด้งได้ ถ้ามันกระเด้งได้ก็ต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม เอา
จระบีทะลักออกมาเลย
เอาสปินเลยทีนี้
ทำไมจระบีทะลักออกมา
อยาก เออช่างมันอยากเด้งมากใช่ไหม เอาสปินเลยทีนี้อืม อยากเด้งมาก
อ๋อมีคลิปล็อกอีก
นะ อยากเด้งมากเอาสปินเลย นั่นบ่ละ
ตอนถอดทำไมไม่เห็นมีคลิปเลย
นี่ไงเขาถอดหมดแล้วเขาถอดกิ๊บก่อนแล้วค่อยถอด
อ๋อ
ไม่ถอดกิ๊บมันก็ไม่ออก
ใจว่า
<laughs> ตอกยังไงก็ไม่ออก
ว่าคลิปหาย
อยากเด้งใช่ไหมที่ ตอกจนมัน สุดเลย อยากเด้งดีนัก
ว่าใช้น้ำยากันค่ายมันเนี่ย
ตอกอีก
แค่นี้ก็อยู่
อืม อันนี้ไม่ต้องใส่หรอกมีตัวล็อกกิ๊บ
เดี๋ยวพอมันถึง น้ำสนิมจับกันอีกนั่นก็ แต่บางขั้นก็หลุด เคยไปเปลี่ยนให้เพิ่นอยู่เปลี่ยนมา เปลี่ยนมาได้สองมือหลุด ก็มี
ตอกเข้าไปใช้ไขควงตอก
ใส่แล้วถ้าต้องตอก เน้นมันเข้าไปอีก
มีจักตัว
สี่ ไม่ได้ซื้อมาไว้ เชฟเนี่ยนะ
มันจะเปลี่ยนง่ายแล้ว
ตอนนี้เอาเนี่ยตอกตรงนี้ลง ที่สิตอกลงไป เอาเนี่ย
เป็นหยัง
ฉันเข้าเนี่ยหลายเทื่อ แน่นก็ต้อง แม่นต้องตอกแบบนี้ดิ
ได้
จะไปตอกตรงไหน ไปตอกตัวนี้เอาตอกไปเลย เราจัดจัดให้มันสวยงามแน่หน่อยหนึ่งนะ ถ้าสีมันเป็นยังไง มันลงสีนั้นมันก็เป็น มันเป็นมันใส่สี นี่ ลื่น มันนี่ฝืด ตัวนี้ลื่นตัวนี้ฝืด อันนี้ว่าตอกตัวนี้ลงไป
มันลงข้างหน้าเยอะเห็นไหมเนี่ย
เอาคอนยางเอาคอนยางใส่ให้มัน สัก